สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของม่อนนะครับผมคลิปนี้ม่อนจะมาลองกินพริกพริกอะไรนะ
ขันติ
พริกของพี่ขันตินั่นเองนะครับไม่รู้ว่ามันจะเผ็ดมากเผ็ดน้อยแค่ไหนแต่ขอบคุณนะครับพี่ขันติที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราและส่งพริกมาและส่งสาหร่ายพวงองุ่นมาให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมเรามาลองกินกันเลยนะครับว่ามันจะเผ็ดมากเผ็ดน้อยขนาดไหนแต่เดี๋ยวเราไปอ่านคุณสมบัติกันก่อนเลยนะครับพริกของพี่ขันตินะจะมีสามรสชาติด้วยกันนี่เลยนะครับผมนี่มันจะมีรสต้มยำนะครับนี่รสขันตินะครับและรสชีสเรามาชิมกันดูเลยนะครับว่ามันจะเผ็ดมากเผ็ดน้อยแค่ไหนเขาบอกว่าไม่ทอดเลยนะครับมีไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราจะเป็นอย่างไรกันคอยดูนะครับผมเขาบอกว่าเผ็ด ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วู้ไม่รู้ว่ามันจะเผ็ดมากไหมนะครับผมส่วนตัวน้องว่าชอบกินเผ็ดแต่คนที่ไม่กินเผ็ดนั่นคือทีมงานนะครับเราจะมากินลองดูกันนะครับผมรสชีสจะเป็นชีสคีโตไม่มีไขมันทรานนะครับรสชีสเน้นๆนะครับไม่เลี่ยนลองดูนะครับว่ามันจะอร่อยไหมต่อไปนะครับเป็นรสขันติรสขันติน่ะจะเป็นรสเปรี้ยวอมหวานนิดหน่อยและกลมกล่อมลองดูนะครับผมจากนั้นเป็นรสต้มยำนะครับรสต้มยำเนี่ยเขาบอกว่าสายแซ่บห้ามพลาดเข้าถึงรสต้มยำแท้ๆเลยนะครับสามซองเนี้ยเขาบอกว่าไม่มีสารบอแรกและสารกันบูดยาฆ่าแมลงนะครับไหนเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับผม เอารสชีสก่อนส่วนมากนะที่นวลกินนะชีสนะจะเป็นแบบแบบเลี่ยนๆใช่ไหมล่ะเราจะมาลองดูกันเลยนะครับเราจะมาลองชิมดูเลยนะครับเรามาแกะดูกันเลยอ่ะเราต้องพูดเสียงดังเออเรามาแกะดูกันเลยนะครับผมเสียงดังไหม เราก็ได้กลิ่นชีสเหมือนกันนะครับคือลม พัดมาเราต้องพูดแรงกว่าลมนะครับผมเราลองชิมกันดูนะครับแต่กลิ่นชีสคือมีความหอมความ กลิ่นชีสมาเลยนะครับนี่เลยนะครับผมรูปร่างจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับรสชาติจะบ้า
ผสมผสม
เรามาลองชิมกันเลยว่ารสชีสน่ะจะเลี่ยนหรือไม่เลี่ยนนะครับผมเรามาลองกันเลยซูมมาใกล้ๆครับเฮ้ยไม่เผ็ดว่ะลองชิมดูเธอไปข้างหนึ่งปล่อยข้างหนึ่งเธอกินชิม กินชีสรสชีสมาเราชิมไหมเผ็ดไหม
อืม
ทีมงานไม่เผ็ดนะครับ
ไม่ไม่กินได้กินได้สำหรับคนที่ไม่เผ็ดที่ไม่กินเผ็ด
ใช่แต่สำหรับม่อนนะม่อนกินเผ็ดนะครับเผ็ดมากระดับหนึ่งเลยนะครับผม
อร่อยนะ อร่อยอร่อย
แต่อร่อยทีมงานว่าอร่อยคืออร่อยครับผมกรอบมากนะครับผม
จริง
อร่อยนะครับต่อไปนะครับเราจะมาชิมรสที่สองกันนะครับคือรสขันตินะครับผมนี่เลยเรามาชิมนะครับรสขันติจะอร่อยหรือเผ็ดไหมเรามาชิมกันนี่นะครับผมเรามาชิมกันเลยรสขันติ ดูเสียง เฮ้ยมันเลวะแต่มันคล้ายๆแบบอร่อยเปรี้ยวอมหวานจริงฮะและไม่เผ็ดจริงอร่อยไหม
ไม่ไม่เผ็ด
ทำให้เผ็ดได้ไงวะจริงไหมทำให้เผ็ดได้อะคือเลิศจริงนะครับส่วนมากอะถ้าว่ากินกินพริกแบบพริกแห้งนะคือเผ็ดมากแต่อันนี้ไม่รู้ว่าทำได้ไงอันนี้คือไม่เผ็ดเลยแต่อร่อยมากนะครับคือแบบเดี๋ยวเราจะเอาไปลองนะครับว่าพริกของพี่ขันติเนี่ยจะกินกับอะไรได้มั่งเดี๋ยวชมคลิปต่อไปเลยครับต่อไปนะครับเราจะมากินรสสุดท้ายกันเลยนะครับคือรสต้มยำไหนเรามาลองกินกันดูดิครับผมฉีกเออนี่นะครับรสต้มยำเขาบอกว่าเป็นต้มยำรสแซ่บนี่นะครับผมเรามาชิมกันเลย อืม ต้มยำมากยำจริงๆเข้าถึงเนื้อถึงรสมากแซ่บเหมือนกับม่อนนี่แหละนะครับผม
ไหนวะ
ลองชิมดูครับชิมงานครับ
อืมอืมอืม
เหมือนมากใช่ไหมต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งไหม
อืม ใช่
อืมคืออร่อยมากเลยนะครับสามรสนี้ นะโอเคครับใครที่ต้องการสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวม่อนจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะครับหนึ่งซองซองละร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมโอเคนะครับโปรโมชั่นของพี่ขันติมาให้นะครับคือซื้อสาหร่ายหรือพริกนะครับทั้งหมดสามร้อยบาทจะส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ม่อนก็จะมารีวิวพริกของพี่ขันตินี่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเราจะเอาพริกขันติไปกินกับอะไรมั่งเดี๋ยวรอชมติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับบายครับผม